ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดเออ
เออศูนย์สามเจ็ดโอ้เรา
เข่าตัวต้น
ศูนย์สาม
จำได้เขา
เออ
เข่าตัวต้นเลย
ตัวโต๊ด
เขาซื้อจนจน
โอ
เออ้
พูดสอง หมื่นสามหมื่น
ป๋า
จะเอาออกจะเอาอีกไหม
เอาแล้วครับ
เอาตัวเนาะ
เอา
<laughs> บ่เอาได้เลยมือนี้
มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเอาก็คักนี่นี่
บ่แม่นเลข
บอกว่าไม่ค่อยวาสนาแล้วซื้ออย่างเดียว
ฝันเนี่ย ซื้ออย่างเดียวบ่ต้องคอยวาสนา
ซื้ออย่างเดียวบ่ค่อยบ่ได้ค่อยวาสนา
โอ้นี่แหล้ว
เอ๊ะที่คือ
<laughs> หลวงตา
ตาว่าจะให้จนฮอดมือตาย
ซื้ออย่างเดียว
แมน อย่าจำได้เศร้าออกว่าเลข
โอ้
เนี่ย
อยากได้เสาออกก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าเพจ Facebook บ่าวอีสานทิศแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราพลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าตัวเลขในงวดที่แล้วนะครับ ของหลวงตา ไม่บอกชื่อนะครับ เข้าโต๊ะเต็มๆเลยนะครับสามตัวนะครับ ศูนย์สามเจ็ดนะครับ เลขที่ออกเจ็ดศูนย์สามนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับสามตัว เราต้องมาตามอีกเหมือนเดิมนะครับ มาตามให้กับท่านผู้ชม เอฟ ซี เป็นช่องที่ติดตามกันอยู่นะครับ ซึ่ง ในงวดที่แล้วนะครับ เป็นงวดที่สองนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะครับ ตัวเลขเข้ามาตลอดเลยนะครับ งวดที่สองก็ถูกนะครับ งวดที่สาม งวดที่สองที่ผ่านมาก็ถูกนะครับ แตกกันไปใหญ่เลยนะครับ ยิ่งแตกเลยนะครับสามตัวแตกนะครับ แต่ว่าคนที่รับชมคลิปอาจจะมีน้อยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยรู้จักหลวงตาเนาะอ่ะวันนี้จะได้รู้จักกับหลวงตานะครับ แต่หลวงตาจะบอกชื่อหรือไม่บอก ก็ยังคงจะไม่บอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่างวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ จะได้ ตัวเลขตัวไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบนมัสการหลวงตาไม่บอกชื่อกันเลย ไปกันเลยครับผม
ผมจะเฝ้าถือพาคนคดีเนี่ย
กราบนมัสการคร
เอา กราบนมัสัการครับ
บหลวงตา
ของหลวงตานะ
เออของหลวงตา
ศูนย์สามเจ็ด หายไปนั่นศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สาม
เออ
เข่า
เจ็ดเรา
ศูนย์สาม
ตัวต้น
จำได้เขา
เออ
เข่าตัวต้นเลย
ตัวโต๊ด
เขาซื้อจนจน
โอ
เออ้
พูดสอง หมื่นสามหมื่น
ป๋า
เจ้าของบ่ซื้อเนาะผู้จิลองบ่ซื้อมันก็น่าเรียกนี่ว่า
แม่นหลวงตาจะซื้อให้คนอื่นได้ใส่
หลวงตาจะซื้อ
เออโอ้ปรารถนาแล้วเจ้าที่เจ้าภูมิเด้อ
ถ้าซื้อ ถ้าซื้อมันสิบ่ถึก
ถ้าซื้อแล้วที่บ่ออก
<laughs> มันสิบ่ออก
เอาตัวดอกก็มันจนมึงเรียกเลขมูนี่ตัวดอกว้ายคนก็แตกดึมเดียวเนาะ
ครับ
อืม
บางคนว่าโอ้ยบ่ได้กลับเพิ่นว่าสิกลับตัวได้เลขสามตัว
อ่า ครับจึงได้เลขสามตัวตัวเนี่ยอืม
เลขสามตัว
สิเพิ่นจะเอาตัวตัวเก็ดมาไว้ทางหน้าพี่เร็ว
อ๋อ
ซื้อแต่ศูนย์สามเจ็ด
อืม
เนี่ย ก็เรียก
เออแล้วให้ศูนย์สามเจ็ด
ได้ผม สามเจ็ด
สองใบตัวเลขแล้วน่ะ
เออศูนย์สามเจ็ดมันกูเอาเลขหกตัวหมู่
อืม
สามหนึ่งอัน
อืม
อืมในในคลิปให้เห็นอยู่มีอยู่
เออ
เออมีบ่มีในเขียนให้เนาะ
ศูนย์สามเจ็ด เราเขียนให้อยู่ศูนย์สามเจ็ด
เออศูนย์สามเจ็ด
อยู่อยู่ในคลิป
สามตัวตัว เกือบแตกสามตัว
ผู้ผู้ไปสลับซื้อว่ามันสิถูกตรงอยู่บ่
ครับ
ลางคนน่ะ
หลวงตา วัดหลวงตาเฮ็ดอหย่างเนาะครับมีบูรณะเอ้าคือเห็นศาลาบ่ทันทาสีนะครับ
แม่น
เบิ่งไปเบิ่งพุ่น
เมียนเมียนบ่ทันได้แล้วตินั่นหลวงตามันจังได๋
พุ่น
บ่ทันแล้วบ่ทันได้ทาสีหน้า
ศาลากับบ่ทันทาสีตัวเนี่ย
บ่
เมียนบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยตัวนั้นนั่น
เอา
อันนี้ไว้คือ
เอา
ถ้าไผได้โชคได้ลาภนำหลวงตา ไม่ประสงค์ออกนาม
หลวงตาไม่บอกชื่อ
หลวงหลวงตาไม่บอกชื่อกับไม่ประสงค์ออกนามก็คือกันนะมั้ง
อ่านเดียวกันแหละเอา
เนาะ
โอ้เมียนบ่ทันได้แล้วพี่น้อง
ศาลากับบ้านทาสี หาได้โชคได้ลาภก็จะได้มานะครับ ร่วมทำบุญกับตาไม่ประสงค์ออกนาม
หลวงตาไม่บอกชื่อเนาะ
จะเอาออกจะเอาอีกไหม
เอาแล้วครับ
เอาตัวเนาะ
เอา
บ่เอาได้เลยมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเอาว่าคักนี่นี่
มื้อครับมื้อนี้วันพระพร้อมเด้หลวงตา
มาพาผม
วันพระแปดค่ำเนาะมานี่มื้อนี้
เขาเอาไปแล้วหมูเขาไปซื้อแล้ว
ฮะ
ฮะ
เขาไปแล้วหมู
เพิ่นเอาไปก่อนแล้วบ่
เขาไปแล้ว
โอ้ยบ่ต้องออกว่าเขา
เขามาเลย
เอาไปซื้อเลยเดี๋ยว
เอาไปซื้อเลย
ว่าแต่ เลขออกปั๊บหลวงตาเฮ็ดทัน
เสร็จทันทีเลยแล้ว
เฮ็ดทันทีเลย
เฮ็ดทันทีเลย
เอ้ย
เป็นเลขสูตรเนาะ บ่แม่นเลข
บอกว่าไม่ค่อยวาสนาแล้วซื้ออย่างเดียว
ฝันเนี่ย ซื้ออย่างเดียวบ่ต้องคอยวาสนา
ซื้ออย่างเดียวบ่ค่อยบ่ได้ค่อยวาสนา
โอ้นี่แหละ
ถือซื้อซื้อบ่ถือแล้วไปบ่ถือเลยคนอื่นนี่
หลวงตาว่า หลวงตาว่าถูกใจ ซื้ออย่างเดียวบ่ต้องคอยวาสนา
ซื้ออย่างเดียวบ่ค่อยวาสนา
กระดาษเดิมเจ้าบ่กระดาษอันเก่าน่ะ
กระดาษ
กระดาษได้ยัง
กระดาษที่อันเก่าอยู่เจ้าบ่
บ่แล้ว บ่บ่ได้เอามา
ศูนย์สามเจ็ดผมเห็นอยู่ผมจำได้อยู่
เออกระสุนตัดเจ็ดนั่นนะเขาบอกใจตึงเนาะเลขสามศูนย์เจ็ดเดี๋ยว
เออ ก็นั่นแหละ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสิไปไสล่ะหลวงตา
ให้ดูก่อนถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา
เออเอา
ชอบครับชอบชอบชอบ
งวดนี้ งวดนี้เราสิเอามาให้ดูก่อน
มันเป็นหกเจ็ดใช่ไหม
ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา
แต่มันออกหน้าเจ็ดน่ะ
ครับ
อ่าครับ เอารอหลวงตาแป๊บหนึ่ง โอ้
โอ้เสียงเพลงไหม
พูด บ่บอกซื้อ แต่ว่าบอกเลข <laughs> พี่น้องเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับหลวงตาน่าจะไปเอา แผ่นกระดาษมาให้เบิ่งเนาะ
ซื้อก็ซื้อซื้อกันแล้วไป
โอ้ ฮะ
โอ้
วางไหนก็หลวงตา
บ้านไหนก็ครับ
ที่บอกเจ้าของตายมา
ที่บอกถึงเจ้าของตาย
แมน
เอาพี่น้อง
ซื้อบ่ซื้อกันแล้วไป
เอาท่านนะครับ
แมน
บอก
รวยรวยรวยน้ำกันกับหลวงตาใส่ครับนี่
เอาบุญเอา ให้
นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวนี้คูมูนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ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 หมูหกตัวให้ไปสุก่อน
ครับ
มันมันจะตัวล่างเนี่ยมันจะมีศูนย์สามเจ็ด
ครับ
อ่ามูเนี่ยมันจะสี่หกเก้า
อ๋อ ครับ
อ่า มันมันตัวเดียวได้ตัวเก่าตัวใหม่ได้นี่
งวดบางหันอันอันนี้งวดงวดไม่ติครับนี่
หมดไหมที่นี่
งวดวันที่หนึ่ง
นี่ลำหมดที่บ้านเนี่ยตุลานี่
ตุลานี่ อืมครับแต่เบิ่ง
อันนี้ตุลานี่เออนี่ครูมัน
นี่กวนป่ะครับ
แมน
ดูจังไหนล่ะ
อ๋อ
มันจะมันจะออกในเครือข่ายนี้
อ๋อนี่
นั่นเทียมันเลี้ยงไปเลยเลี้ยงมันจะเลี้ยงได้ ระวังที่สุดเลย กันทามันจะมาแปดแปดห้าให้เขาซื้อกลับมา เก้าสี่ก็ได้เด้อ
เอา
เออเก้าสี่
เก้าสี่เปลี่ยนเปลี่ยน
เออว่านี่เด้นี่เด้นี่เด้แปดแปดสี่นี่
โอ้
มันจะมันจะมันสี่เก้า
อันนั้นอันบน
เออ
นี่ยัง
ก็น่าจะซื้อนะ
เด่นบน
เด่น
มันเสียมันก็โกงไปเลยอันนี้เปลี่ยนร้านไปซื้อดอก
เด่นบน เด่นบน
อ่า
มีสี่หนึ่งสี่หกสี่แปด
แมน
แล้วก็
บักสามหนึ่งหกหนึ่ง
สามหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
นี่วันแม่เดี๋ยววันแม่ จะสงสัยนะมันจะออก เออ
อันอันนี้เด่นล่างดิหลวงตา
มันเขาก็ซื้อแล้วใครเขาซื้อปั๊บก็ทั้งล่างทั้งบน
หรือแบบ อ๋อทั้งล่างทั้งบน
แนวนี่เขาซื้อ
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเป็นตัวเด่นสุดป่ะครับ
แมน บางนั้นมันเด่นเด่นหกเจ็ดดิ
แม่นครับเด่นหกเจ็ดออกห้าเจ็ด
เด้อเด่นหกเจ็ดมันออกห้าเจ็ด
ออกห้าเจ็ด
อืม
ออกห้าเจ็ดออกเจ็ดห้า
ถ้าพวกก็ซื้อเป็นก็ซื้อหาหาเจ็ดสันเอ้ยเงี้ยนจน
อืม
อันนี้ หลวงตาสามตัวนี่ตัวตัวไหนก็หลวงตาบอกว่างั้น
นะ
ห้า
นี่ มันมันมันนักเรียนไปสิ
อืม
มันจะเลี้ยงไปมันมันเลี้ยงไปได้ไหน
บางหันบางหันมันเลี้ยงข้างใต้
เออมันเลี้ยงได้มันเลี้ยงได้มันจะศูนย์สามเจ็ด
บางหันเลี้ยงข้างใต้ศูนย์สาม
อ๋อ
ครับแม่น
มันบอกกลับมาเป็นเพราะเขาว่าโอ้ยซื้อเลขบ่ได้กลับไม่ได้กลับไปเลขสามตัวครับมันจะดึงตัวเจ็ดมาไปพี่มันศูนย์สาม
อ๋อครับ
เจ็ดศูนย์สาม
เอาอันนี้สามตัวก็
เนี่ยว่าบางหันออกออกออกแถวใต้
ออกแถวใต้
เออเออเออ
เออศูนย์สามเจ็ดแถวใต้
ศูนย์สามเจ็ดเนาะ
เออ
แต่ว่างวดนี้นี่สี่ห้าแปด
แม่น
หายไปเบิ่งใบเก่ามันเด้อมันจะมันจะนี่บ่มัน
ครับครับอยู่อยู่น้ำผมแล้วครับผมไม่ได้ออกมานำ
นั่นละนั่นละไปเบิ่งไปทวน
ครับ
เออมันเคยออกลักษณะใดคือ เคยกับสามสามแปดมันจะดึงกันคืน ฉันก็ต้องซื้อ
อืมครับอ่ะ
อันนั้นอันอย่างนะครับ
อันนี้สุดสุดมันออกไอ้ไอ้นั่นนะ นี่มันก็เด่นเด่นสองแปด
งวดใดน้อย
เด่นสองแปดก็จะมามันก็เราเนาะคันถ้ามันมาหลักสองนี่บ่ไม่พลาด คันมากับหลักแปดมันก็ไม่พลาดมันก็แปดสามเดี๋ยวเจ็ดสามหกเจ็ดหกเจ็ด แล้วก็หกแปด เห็นมันบอกให้พลาดตัวตัวนี้
ครับ
เรียนว่าเรียนบางทีกูจะไปเรียนแต่ต้นกับพ่อแล้ว
อันนี้คือจุดลงทุนมาครับเนี่ย
อ๋อ
แม่น
อันนี้คือจุดลงทุนเลย
เอาเบิ้งเบิ้งมาอีกแค่นึงเนี่ย
เออ
อันนี้ชุดลงทุน
เออเอาเอาซื้ออย่างเดียวเลย
นี่เอาต่อกัน
นี่นี่นี่มูนี่ซื้ออย่างเดียวเลย
ต่อกันอีกทีนะ
บริเขาจะดึงเอาก็ดึงเอาบ่บ่ดึงก็
สิบังบ่
อันนี้
เออเนี่ย
มันออกในเกียร์คายตรงนี้
สี่หนึ่งสี่หก
แมน
สี่แปด
แมน
สามหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง
แมนนั่นเทีย
ตัวเด่นเจ็ดเก้า
มันมันเตรียมกับ เจ็ดแปดเด้มันไปสิเด้ พวกพวกนี้มันไปไปซื้อไปกัน ว่าเขากินตาเพื่อกันเนาะ
ครับ พี่น้อง
งวด
ไปเดี๋ยวไปเบิ้ง
ให้ซื้ออย่างเดียวซุปนี่
งวดวันที่
ขึ้นป้ายไปนะครับ
จะเอาไปหลายตัวมันมันปวดสมอง
หนึ่ง
ขึ้นป้ายนะครับ
ตุลาคมสองพันห้าร้อย
ขึ้นแล้ว
หลวงตา
สิบห้า
ขึ้นแล้วพุ่น
ขึ้นป้ายแล้วบอก
หลวงตาขึ้นไปไปแล้ว
เอ้ยขึ้นแต่มือเลยออกพุ่น
ขึ้นจะไม่เรียกออกคุณ
เมื่อไรขึ้นขึ้นแต่มือเลยออกกัน
หลวงตาว่า
ขี้ข้านคนมาถาม
ครับ ขึ้นไปให้เบิ่งเลยเนาะ
เออก็บ่แม่นว่าที่คนจะเว้าสิลำไรนะที่ซื้อก็ซื้อไปเลยไปบ่ใช่คนมาถามเขาจะว่าเฮา
ครับ หลวงตาว่า บ่ต้องรอวาสนา
บ่บ่บ่ให้วาดบ่ต้องรอวัฒนาแล้ว
ซื้อเลย
ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียว <laughs> รอ
ให้จน
มีหน่อยซื้อหน่อยตัวละห้าบาทสิบบาทซื้อไปเลยไปเลย
เอา อย่าไปรอวาสนา
ว่ากัน เออ
หลวงตาว่าจะให้จนฮอดมือตาย
ซื้ออย่างเดียว
แมน อย่าจำได้เศร้าออกว่าเลข
<laughs>
เออ
อยากได้เสาออกก่อน
แต่ว่ามันถือขึ้นหรือบ่มันบ่ถือดิ
ฮะ
เอาเอาจนกองสลาก
มันถือ
อืม
มันก็เว้น
ยุบ
งวดเดี๋ยวจนนี้มันตกเป๊ะตกเป๊ะนี่ก็มันมันมันเขามันเขาสักสองสามงวดนี่
โอ้ถ้าตัวนี้ถ้า
อืมครับ
เลขทุ่มนี่ก็มันเข้ามาเร็ว
เข้าเขา ถ้าเข้าเหงาเลย
เออว่ามันสี่งวดจนเอ้ย
แต่เขาเขาต่อกันเงา
อืม
เอาพี่น้อง
ตอนนี้หลวงตา
จะมันซุ่มเขาเล่นจังบ้านเขาเล่นเลยจังนี้ มันอยู่ซ้ำที่แต่คือคือจนวงนั้นมันออกสามงวดเขาได้หด
ครับ
หัวเขาโดดให้ลูกเขา
ได้หอดรถ
เออ
หลวงตาที่ทาสีอันนั้นบ่ครับน่ะศาลาบ่
ศาลา
บ่ทันมีงบทาสีบ่
โอ้ศาลาก็บ่ทันได้เห็นหยังตัวนี้
นี่ดอก
เอาพี่น้องถ้า
รอวาสนาเลย ไม่ต้องรอวาสนา
<laughs> ไม่ต้องรอวาสนา
ไม่ต้องรอวาสนา
เอา
ถ้าได้โชคได้หมานนะครับเนอกก็มาร่วมทำบุญกับ
ถ้าจังใดก็ ร่วมทำบุญกับหลวงตาได้เนาะ
หลวงตากันนะครับเนาะที่
กันบ่ได้บ่กันบ่ได้บ่ได้ครับได้บอกให้แม่นบ่เว้าสิแล้ว
บริจาค ครับ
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 คอยเว้าสิตัว เออ
ไปเบิ่งไปเบิ่งอยู่ป้าย
นี่
เออขอ
ก่อนมาที่นี่
ศาลาการประเรียน
ขอสุขขอลาภนะเจ้าที่เจ้าภูมิติ
ครับ
บ่ทันได้ทาสีเนาะ
เออซอยติ
ลงไปเบิ่งในก่อน
มีน ก็บ่ทันได้
โอ้ยก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
เลี้ยว ก็ตัวเดียวกันแต่ว่าแต่เบิ่ง
บ่มีบ่มีเปลี่ยน
ห้าหลวงตาอันเขียนอันไว้ มันสิตัวใหญ่กว่านี้นะสิเห็นง่ายเนาะ อ่ะครับไปเบิ่งที่บอร์ด อันนี้บ่แม่นอยู่หน้าวัดเด้ออันนี้อยู่ในศาลาเนาะอยู่ในเอ่อ ใกล้ๆ กุฏิของหลวงตานะครับ ตัวเลขอะ ตามที่ หลวงตาเอาในกระดาษให้เบิ่งเลยครับ ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันบ่มีผิดเลย สี่หนึ่งสี่หกสี่แปดสามหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่ง ตัวเด่นกับเจ็ดเก้านะครับเด้อแต่ว่า หลวงตาบอกว่าเขียนอยู่บอร์ดนี่เขียนไว้แค่นี้เนาะครับ แต่ส่วน สามตัวที่หลวงตาเขียนให้นี่บ่ได้เขียนไว้บอร์ดเด้อนี่ครับตัวนี้ จังหวัดที่แล้วก็เขียนแบบนี้เนาะครับเนาะ ศูนย์ สามเจ็ดบ่ นี่ นี่ครับนี่อันนี้หลวงตาบ่ได้เขียนไว้บอร์ดเนาะครับเนาะ ตัวนี้บ่ได้เขียนไว้บอร์ดเขียนไว้แค่นี้เนาะครับเขียนไว้แค่นี้ ก็เอานี่ไปพิจารณานำเลยครับเด้ออันนี้หลวงตาบอก ให้คนพิเศษเท่านั้นนะครับ เพราะว่าคนที่มาเบิ่งบอร์ดจะเห็นตัวเลขแค่นี้นะครับเห็นแค่ จับคู่สองตัวเท่านั้น ส่วน แอดมินมาวันนี้นะครับหลวงตาเขียนให้เหมือนงวดที่ที่ผ่านมานะครับให้แบบนี้นะครับ อ่ะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบกับพานเนาะหลวงตาบอกว่าไม่ต้องรอวาสนา ซื้ออย่างเดียวอ่ะครับ ไม่ต้องคอยวาสนาซื้ออย่างเดียว ครับก็เป็นแนวทางเด้อครับเด้อก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็นำเสนอให้นะครับมักชอบจังค่อยเอานะครับผิดถูกบ่ว่ากันนะครับ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ